สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสรุปของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ งวดนี้เน้นๆเด็ดๆนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดรีบมาดูด่วนเลยนะคะ ก่อนที่จะอั้นก่อนที่จะหาซื้อไม่ได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะแอดมีตัวเลขให้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะสามารถไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ ถ้าใครที่มีตัวเลขในใจที่มันตรงกับแอดมินนะคะ ก็สามารถจัดได้เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ โชคดี มีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ก็ขอให้โชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง โชคดีมีชัยนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แอดก็เป็นห่วงท่านผู้ชมและก็แฟนคลับทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ดูแลพระในบ้านนะคะ ดูแลครอบครัว ดูแลคนที่เรารัก ที่สำคัญอย่าลืมสะสมบุญนะคะ สะสมบุญกันเยอะๆนะคะ คนเรานะคะ จะไม่ร่ำรวย จะไม่รวยพร้อมกันนะคะ เพราะว่าบุญวาสนาของคนเราที่ทำมานะคะ จะไม่เท่ากัน จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ ท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกคนชอบทำบุญอยู่แล้วเนาะ แอดก็เป็นสะพานบุญนะคะ แล้วก็เป็นสายบุญนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคมีชัยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมีตัวเลขให้นะคะ เอาไปรวยกันเลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดเด็ดๆนะคะ เน้นๆรีบดูเลยนะคะแอดก็อยากจะให้รวยกันทั่วหน้าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ถ้าแอดมีตัวเลขดีๆเด็ดๆ แอดจะรีบเอามาลงให้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้วันนี้ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แอดสรุปให้ในคลิปนี้นะคะ ใครไม่ดูในคลิปนี้ถือว่าพลาดอย่างมากเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูมาชมในคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปดีๆ เด็ดๆ ให้ท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆดีๆที่ที่ที่แอดจะรีบ ที่แอดจะลงให้นะคะ ตัวเลขที่แอดให้มาก็ไม่เยอะนะคะใครชอบก็จัดนะคะใครขัดก็ผ่านไปได้เลยนะคะเป็นตัวเลขที่ไม่มากนะคะตัวเลขก็เลขเก้ากับเลขหกก็เป็นตัวเลขเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะแอดพูดเร็วพูดไอ้นี่ไปก็ย้อนกลับมาดูแล้วก็แคปหน้าจอได้นะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะแอดก็เป็นห่วงทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสวัสดีค่ะ